ในการวาดภาพเหมือนนะครับ หลังจากที่เรา ได้ร่างภาพ ใกล้เคียงกับ ต้นฉบับมาที่สุดแล้วนะครับ เราก็ ลงสี จาก เบาๆไปก่อนนะครับ ค่อยๆเก็บรายละเอียดไป นะครับ ค่อยๆบางท่านก็อาจจะ ถนัดไปทาง เริ่มจากส่วนในก่อน บางท่านก็อาจจะเอาทั้งล่างนะครับ ค่อยๆเก็บรายละเอียดไปเรื่อย เพราะว่าชื่อก็บอกแล้วว่าภาพเหมือนนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องทำให้มันเหมือนมากที่สุดนะครับหรือ ใกล้เคียงนะครับ ก็ค่อยๆเก็บอันนี้เราผมจะเริ่มจากแสงด้านแสงเนี่ยจะเข้าจากทาง ซ้ายมือนะครับ ค่อยๆเก็บรายละเอียดไป จากเบาไปหาหนักนะครับ